จากจังหวัดมหาสารคามค่ะไปที่เมืองสุรินทร์ถิ่นช้างกันบ้างค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ค่ะจัดการเสวนามหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี 2567 ในหัวข้อตั้งวงเล่างานช้างสุรินทร์ภายใต้งานแถลงข่าวงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์จัดการเสวนามหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์หัวข้อตั้งวงเล่างานช้างสุรินทร์เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอรูปแบบการจัดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์รวมถึงมุมมองของผู้จัดงานผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวโดยมีนายวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นางสาวเพียงนิจิตโลผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นายวีรศักดิ์พิษณุวงศ์ประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์นายวโรดมมากมูลผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาสำโรงทาบนายวทัญญูเหมือนรัฐเจ้าของช้างบัวบานเพจ Elephant Thailand เด็กหญิงกฎชกรอินสำราญหรือว่าน้องแตงโมนะคะนักร้องนำวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสังขละจังหวัดสุรินทร์ค่ะแล้วก็เครือข่ายพี่ๆสื่อมวลชนเข้าร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ใช่มีไม่ได้มีแค่คนนะคะช้างด้านหลังก็มาร่วมด้วย
มีน้องๆช้างด้วยนะคะ
เขาก็มาร่วมเสวนาด้วยน่ารักน่าเอ็นดู
ใช่เขาบอกว่างานนี้เนี่ยน้องน้ำฝนงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์เนี่ยค่ะเขาจะจัดการแสดงช้างก่อน
ค่ะ อืม
คือวันที่ 16 17พฤศจิกายนเขาจะเปิดขายบัตรด้วยนะ
อืม
ก็คือซื้อบัตรเข้าไปชมช้างก่อนก่อนที่จะมีการจัดงานนี้ขึ้น
ค่ะ ค่ะ น้ำฝนน่ะเคยไปถ่ายรายการช่วงงานมหัศจรรย์ช้างสุรินทร์เนี่ยแหละค่ะน่าจะ2-3ปีก่อนแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเข้าไปดูในส่วนของการแสดงแสงสีเสียงเราก็คืออยู่รอบนอกแค่รอบนอกก็ยังแบบเอ็นดูอ่ะช้างมีความสามารถมาก
อ่า อืมอืมอืม ค่ะ อืม อ่า ค่ะ เหรอ เหรอพี่กิ๊ฟไม่เคยไปเลยเดี๋ยวต้องลอง
ค่ะ สัก สักปีก็อยากเข้าไปชมคือในการแสดงช้างในโซนที่มีการซื้อบัตรค่ะคือโซนข้างนอกเนี่ยไม่ได้ซื้อบัตรหรอกแต่โซนข้างในที่เป็นการแสดงแสงสีเสียงค่ะ
เออเออ ค่ะ อ่า
เขาจะนำช้างเนี่ยมาผูกเข้ากับประวัติศาสตร์
อื
ก่อนจะเป็นเมืองสุรินทร์หรือว่าก่อนจะเป็นประเทศไทย
ม อ๋ออันนี้น่าสนใจมากๆค่ะ
โอ้โห ใช่นี่ก็คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยต้องไปดูให้ได้
นี่เดี๋ยวรีบจองบัตรเลยก่อนวันที่ 16 17แล้วเดี๋ยวเราไปชมการแสดงด้วยกัน
<laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะคะค่ะ